DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำวุ้นปีโป้นมสดกัน เมนูนี้ก็ทำง่ายเหมือนเดิม แถมอร่อยด้วยนะ มาทำกันเลยจ้า เริ่มจากการเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะ ส่วนผสมก็จะมีปีโป้ ผงวุ้น น้ำเปล่า น้ำตาลทราย นมสดจืดหรือว่าน้ำเต้าหู้ก็ได้นะ ในครั้งนี้เราจะใช้น้ำเต้าหู้ในการทำนะจ๊ะ เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว ลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากการนำปีโป้ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ก่อน มีเทคนิคในการแกะพลาสติกด้านบนของปีโป้มาฝากเพื่อนๆกันนะ ให้เราบีบด้านส่วนด้านล่างของปีโป้จะทำให้เราแกะพลาสติกด้านหน้าได้ง่ายขึ้น ไม่เชื่อลองทำกันดูนะ เมื่อแกะปีโป้ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็มาทำในส่วนของตัววุ้นกันได้เลย เริ่มจากการนำผงวุ้นแช่ในน้ำเปล่าไว้ก่อนประมาณ 5 นาทีเพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัวนะจ๊ะ ใส่ผงวุ้นลงไปในน้ำแล้วก็คนให้ละลาย ตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ หลังจากครบเวลาแล้วให้เปิดไฟอ่อนเทน้ำตาลลงไป คนจนน้ำตาลละลายหมด วิธีการเช็คว่าวุ้นละลายหมดแล้วยัง ให้นำช้อนโลหะใส่ลงไปในหม้อที่เราต้มวุ้นนะจ๊ะ แล้วยกขึ้นมา ถ้าไม่มีผงวุ้นติดช้อนมาถือว่าใช้ได้แล้วจ้า หลังจากนั้นให้เติมนมสดจืดหรือน้ำเต้าหู้ลงไป คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วก็ปิดไฟตั้งพักรออุ่น เมื่อวุ้นของเราอุ่นแล้วก็สามารถตักใส่ภาชนะที่เราใส่ปีโป้เตรียมไว้ในตอนแรกได้เลย แค่นี้วุ้นเราก็เสร็จแล้ว แต่ก่อนที่จะกินเราจะต้องนำไปแช่ตู้เย็นให้วุ้นเซ็ตตัวก่อนนะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงจ้า เอาออกมาจากตู้เย็นก็กินกันได้เลย ไม่ยากใช่ไหม Enjoy cooking and enjoy eating นะจ๊ะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ